จากเกียรติภูมิแรกของเล่าปี่เนี่ยนะฮะเล่าปี่ก็ขยายผลครับไม่เพียงพอแล้วช่วยอยู่2แคว้นไม่ไหวปรากฏว่าได้ทราบว่าอาจารย์ของเขาเนี่ยที่ชื่อว่าโลติดเนี่ยนะเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่ทางการส่งลงมาให้ไปปราบโจรพวกผ้าเหลืองแล้วก็อาจารย์โลติดนั้นถูกปิดล้อมนะครับด้วยกำลังทหารจากเตียวก๊กเตียวก๊กเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าโจรพวกผ้าเหลืองปรากฏว่าพอเล่าปี่ไปถึงปุ๊บก็บอกว่าท่านอาจารย์โลติดข้าเล่าปี่มาแล้วอาจารย์โลติดก็เอาดีเล่าปี่มานี่เป็นยังไงมาไงล่ะเล่าปี่ก็บอกว่ามาช่วยอาจารย์ไงนะอาจารย์บอกไม่เป็นไรมีเพื่อนอาจารย์อีก2คนนะฮะชื่อว่าจูฮีกับฮองฮูสงสองคนนั้นเนี่ยกำลังสู้กับน้องของเตียวก๊กนะที่ชื่อว่าเตียวโป้กับเตียวเหลียงอยู่ไปช่วยทางนั้นดีกว่าทางนี้ไม่มีปัญหาอาจารย์โลติดน่าจะเอาอยู่นะฮะโลติดก็เลยให้กำลังทหารกับเล่าปี่กวนอูเตียวหุยไปอีก 1,000 นายเดินทางไปครับไปที่เองฉวนนะณบริเวณพื้นที่เองฉวนนั้นน่ะก็มีนายทหารอีก2คนที่ชื่อว่าจูฮีกับฮองฮูสงเนี่ยกำลังต่อสู้กับลูกน้องของเตียวโป้กับเตียวเหลียงเตียวโป้กับเตียวเหลียงเนี่ยถือได้ว่าเป็น2ใน3แกนนำของโจรพวกผ้าเหลืองที่มีกำลังนับล้านเลยทีเดียวนะแต่ว่าเตียวโป้เตียวเหลียงเนี่ยน่าจะมีหลักแสนปรากฏว่าพอเล่าปี่ไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหไปช่วยกันวางแผนใหญ่เลยฮะบอกว่าอย่าไปเข้าตีตรงๆเพราะพวกโจรเนี่ยมันมีเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้วิธีการดักซุ่มแล้วพอตอนกลางคืนปุ๊บนะฮะทำการจุดไฟที่หญ้าฟางแห้งเนี่ยแล้วก็พุ่งพรวดเข้าไปให้โจรตกใจไปแห่ใส่พวกโจรพวกนี้ก็จะกระจายไปเลยนะก็ทำตามแผนไม่ว่าจะเป็นจูฮีฮองฮูสงก็เลอเอาทำตามสิ่งที่เล่าปี่บอกพอกลางคืนปุ๊บก็ค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่องอย่าให้ไก่ตื่นพวกนั้นก็อยู่ในค่ายนะฮะพวกโจรเนี่ยอยู่ในค่ายพอเข้าไปเสร็จปุ๊บจุดไฟปุ๊บแห่เข้าไปปุ๊บนะฮะจู่โจมเข้าไปปุ๊บโอ้โหพวกโจรเนี่ยมันกระเจิงเลยครับทีนี้ไม่เป็นอันผูกอานม้าแล้วนะฮะชุดเกราะอะไรก็ไม่มีอะไรสักอย่างเลยพวกเตียวโป้กับเตียวเหลียงก็เลยหนีไปนะนี่ก็เป็นแผนการด้วยมันสมองของเล่าปี่อีกแล้วครับคราวนี้เนี่ยในการปราบโจรเนี่ยมีนายทหารเนี่ยอยู่หลายฝ่ายที่ไปช่วยกันในการปราบโจรไม่ใช่เฉพาะท่านโลติดท่านจูฮีแล้วก็ท่านฮองฮูสงนะฮะยังมีนายทหารอีกคนหนึ่งที่เป็นระดับแนวแบบผู้บังคับกองพันพันโทพันเอกนะถ้าเทียบนะนั่นก็คือโจโฉครับโจโฉหรือว่าเมิ่งเต๋อเนี่ยก็เป็นนายทหารคนสนิทคนหนึ่งนะครับของแม่ทัพใหญ่อย่างโฮจินแล้วก็มีนายทหารที่ทำงานด้วยกันนะฮะเป็นรุ่นพี่ด้วยนะฮะชื่อว่าอ้วนเซี่ยวโจโฉก็ได้รับภารกิจนะครับเป็นผู้บังคับกองพันพันโทพันเอกทหารม้าเลยเนี่ยนะก็ต้องการที่จะไปปราบโจรพวกผ้าเหลืองด้วยเป็นการสร้างเกียรติภูมิเช่นเดียวกันปรากฏว่าก็ประจวบเหมาะครับกับการที่พวกเตียวโป้กับเตียวเหลียงเนี่ยพ่ายแพ้ถอยร่นมาทหารฝ่ายโจรนะฮะก็ไปหนีไปจนกระทั่งไปเจอกับกองทัพของโจโฉครับโจโฉเห็นทหารฝ่ายของเตียวโป้กับเตียวเหลียงมาเข้าไปทำการตะลุมบอลนะครับต่อสู้อย่างมากมายมหาศาลโป๊ปะโป๊ปะจนทหารฝ่ายของโจรเนี่ยนะฮะลาโลกแบบไม่สมัครใจนับหมื่นเลยทีเดียวครับแต่ว่าเตียวโป้กับเตียวเหลียงนั้นก็สามารถหนีรอดไปได้ก็หนีไปสมทบกับเตียวก๊กพี่ใหญ่ของพวกโจรนั่นแหละครับคราวนี้เนี่ยโจโฉก็เลยได้พบกับท่านจูฮีแล้วก็ท่านฮองฮูสงรวมถึงท่านโลติดด้วยแต่ไม่ได้คุยกับเล่าปี่นะครับเพราะว่า ระดับชั้นในการบังคับบัญชาเนี่ยเล่าปี่คงไม่สามารถที่จะคุยกับโจโฉได้ในขณะนั้นก็ทำการปรึกษาหารือว่าจะทำการปราบโจรพวกผ้าเหลืองต่อไปได้อย่างไรบ้างปรากฏว่าเวลาก็ผ่านไปครับนะท่านโลติดก็ไปตามล่าโจรเนี่ยนะฮะท่านจูฮีฮองอุสงก็แยกไปโจโฉก็แยกไปเล่าปี่ก็พยายามที่จะปราบโจรเมื่อระยะเวลาผ่านไประยะหนึ่งปราบไปปราบมาเดินทางไปเดินทางมาเอ้าไปเห็นท่านโลติดอยู่ในรถแต่ไม่ใช่รถที่มีเกียรติอะไรครับเป็นรถที่มีกรงอยู่ครับแล้วท่านโลติดเนี่ยก็อยู่ในกรงที่อยู่บนรถที่คนเข็นอยู่โอ้โหเล่าปี่ก็ตกใจครับวิ่งไปดูใหญ่ฮะเล่าปี่เข้าไปหาท่านโลติดอาจารย์โลติดถามอาจารย์ไปนั่งในนั้นทำไมอาจารย์บอกไม่ได้นั่งเองเขาให้มานั่งก็ถามว่าเพราะอะไรคือก่อนหน้านี้เนี่ยท่านโลติดก็ทำการต่อสู้กับเตียวก๊กแต่ว่าตามวรรณกรรมเนี่ยเตียวก๊กเป็นคนที่มีเวทมนต์คาถาครับเอาตัวรอดหายตัวไปได้ปรากฏว่าทางการส่วนกลางส่งคนมาฮะมาสืบสาวราวเรื่องเข้าใจว่าเป็นพวกสิบขันทีนี่แหละครับให้มาดูว่าหน้างานเป็นอย่างไรโลติดมารับหน้าที่เป็นแม่ทัพชายแดนปรากฏว่าไอ้คนที่เป็นตัวแทนจากส่วนกลางเนี่ยมาเนี่ยนะโอ้โหมาเรียกสินบนมาเรียกสินบนจากท่านโลติดแต่ท่านโลติดไม่ให้นะบอกไม่มีหรอกนะมีแต่ช่วยทำงานเนี่ยไม่มีสินบนจะให้หรอกแล้วก็ไม่ให้ด้วยเจ้าคนที่ส่วนกลางส่งมาเนี่ยก็เลยโกรธกลับไปบอกส่วนกลางว่าท่านโลติดเนี่ยไม่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เป็นคนเกียจคร้านนะทหารอะไรต่างๆนี่ก็ไม่ฝึกเลยก็เลยลงโทษนะส่วนกลางสั่งลงโทษมาเลยจากเหตุการณ์นั้นเข้าใจไปว่าโลติดเนี่ยเป็นคนที่เกียจคร้านจับโลติดใส่กรงแล้วเอาเข้าเมืองหลวงแล้วก็ส่งต่างโต๊ะเนี่ยซึ่งเป็นนายทหารรักษาพระองค์เนี่ยมาทำหน้าที่เป็นแม่ทัพชายแดนแทนท่านโลติดโอ้เหตุการณ์มันก็วุ่นวายกันน่าดูเลยทีเดียวปรากฏว่าไม่ใช่แค่เล่าปี่ครับที่คุยกับท่านโลติดอยู่นะก็ยังมีกวนอูกับเตียวหุยเตียวหุยก็เลยถามว่าท่านโลติดแล้วท่านกลับไปเมืองหลวงเนี่ยเขาจะเอาไงกับท่านเขาบอกจะเอาไปทำการพิจารณาโทษต่อเตียวหุยบอกว่าท่านไม่ได้ทำอะไรผิดท่านถูกใส่ร้ายถ้าเช่นนั้นเนี่ยเราสังหารเลยดีกว่าคนที่คุมมาเนี่ยสังหารให้หมดโอ้โหเตียวหุยใจร้อนฮะใจร้อนแต่บัดนั้นหากแต่ว่าพี่ใหญ่อย่างเล่าปี่ห้ามไว้บอกใจเย็นๆโอ้โหตัวตึงนะหายใจเข้าลึกๆเรานี่ตัวตึงหายใจเข้าลึกๆท่านโลติดก็เข้าใจนะฮะแล้วก็ต้องเดินทางต่อไปโดยนั่งอยู่บนรถนั้นนะคนเข็นไปนะครับอยู่ในกรงแล้วก็ไปส่งโดนพิจารณาโทษอยู่ในเมืองหลวงครับแหมเตียวหุยนี่ใจร้อนจริงๆดีนะฮะได้เล่าปี่คอยระงับไม่ให้เตียวหุยตัวตึงจนเกินไปครับ